ถ้าเราพูดถึงทะเล เราทุกคนต่างก็จะรู้ว่าพื้นที่บนโลกส่วนใหญ่จะเป็นน้ำทะเล และพื้นที่ของทะเลส่วนใหญ่แล้ว การสำรวจของมนุษย์ยังเข้าไม่ถึงในบางพื้นที่ ซึ่งสิ่งที่ยากที่สุดในการสำรวจทะเล คือความลึกของทะเล รวมถึงแรงดันมหาศาลที่กระทำต่อวัตถุ เราจะมาพูดถึงเรื่องจริงของทะเลลึกกันนะครับ ความหมายของทะเลลึกคือระดับน้ำที่มีความลึกตั้งแต่ สองร้อย เมตรลงไป ซึ่งคิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำในมหาสมุทรทั่วโลก และพื้นที่ที่เป็นน้ำลึกจะมีแสงน้อย หรือในบางพื้นที่ไม่มีเลย ถ้าเราย้อนกลับไปในอดีต จนถึงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า มนุษย์เราเชื่อว่าใต้ทะเลลึกไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ แต่ในช่วงปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ในช่วงเวลานั้นนะครับ มีเรือขุดเจาะและเรือลากได้นำเอาสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึกขึ้นมามากมาย แต่นักวิทยาศาสตร์ในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ มีความเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึกไม่มีอยู่จริง ที่พวกเขาเชื่อแบบนั้นนะครับ มีเหตุผลที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์คิดแบบนั้นก็คือใต้ทะเลลึกเป็นสถานที่ที่มืดมิด รวมถึงแรงดันน้ำมหาศาล และมีอุณหภูมิที่หนาวเย็น แต่ในความเป็นจริง สิ่งมีชีวิตใต้ทะเลส่วนใหญ่อาศัยอยู่ที่ระดับความลึกต่ำกว่า สองร้อย เมตรลงไปจนมาถึงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มีการนำยานสำรวจล่องลึก ยานลำนั้นมีชื่อว่า ตีเอสเต ที่เป็นการลงไปสำรวจล่องลึกก้นมหาสมุทรมาเรียนา ซึ่งจะอยู่ทางตอนใต้ของเกาะมาเรียนา ใกล้กับเกาะกวมนะครับในช่วงเวลานั้นลงไปสำรวจที่ระดับความลึก หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสิบเอ็ด เมตร ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ลึกที่สุดในโลก ถ้าเรานำยอดเขาเอเวอเรสต์มาวัดกับจุดนี้นะครับ ยอดเขาเอเวอเรสต์จะจมอยู่ใต้ทะเลประมาณ หนึ่งจุดหกเอ็ด กิโลเมตร และภายหลังยานสำรวจ ตีเอสเต ถูกปลดระวางในการสำรวจทะเล ซึ่งเหลือเพียงแค่ยานสำรวจน้ำลึกไคโกะที่สามารถลงมาสำรวจที่ระดับความลึกนี้ได้ แต่ในปี สองพันสาม ยานสำรวจสูญหายไปในทะเลและต่อมาในเดือนพฤษภาคมและมิถุนายน ในปี สองพันเก้า ยานสำรวจน้ำลึกนีริอัส ดำน้ำลงไปสำรวจที่ Challenger Deep ที่ลงไปมากถึง สาม ครั้งเลยนะครับ ซึ่งเป็นระดับความลึก หนึ่งหมื่นเก้าร้อย เมตร จากการสำรวจทะเลทั้งหมด ในการสำรวจมีไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้าเราเทียบกับการสำรวจจักรวาล มนุษย์เรารู้จักดวงจันทร์และจักรวาลมากกว่าทะเลที่อยู่บนโลก และเมื่อเราย้อนกลับไปนะครับ เคยมีการสันนิษฐานว่าสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึกจำเป็นต้องพึ่งอินทรีย์วัตถุที่ตกลงมาจากทะเลด้านบนเท่านั้น แต่จากการสำรวจนะครับ มีการค้นพบโคโลนีที่จะเป็นกุ้งและสิ่งมีชีวิตอื่น อาศัยอยู่รอบปล่องน้ำร้อนใต้ทะเล การค้นพบนี้อยู่ในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ก่อนจะมีการค้นพบปล่องน้ำร้อนใต้ทะเล ซึ่งทำให้นักวิทยาศาสตร์เริ่มมีการยอมรับ เพราะการค้นพบปล่องน้ำร้อนใต้ทะเล ทำให้พบว่าสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึก สามารถรับสารอาหารและพลังงานโดยตรง จากแหล่งพลังงานความร้อน และปฏิกิริยาทางเคมี ที่มีความเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของแร่ ทำให้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เจริญเติบโตได้ดี ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีแสง โดยที่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้นะครับ ใช้ออกซิเจนในน้ำเกลือที่มีอุณหภูมิมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึกเหล่านี้สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้โดยใช้ไฮโดรเจนซัลไฟด์ซึ่งถือเป็นพิษอย่างมากเลยนะครับต่อสิ่งมีชีวิตบนผิวโลก การค้นพบในครั้งนี้นะครับทำให้นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่กับสภาพแวดล้อมในการกำเนิดสิ่งมีชีวิตและการดำรงของสิ่งมีชีวิตอื่นในจักรวาลและแนวคิดนี้นะครับทำให้นักวิทยาศาสตร์คาดกันว่าดวงจันทร์ยูโรปาที่เป็นดาวบริวารดวงหนึ่งของดาวพฤหัสบดีอาจจะสามารถให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตใต้ผิวน้ำแข็งได้โดยที่นักวิทยาศาสตร์นะครับเปรียบเทียบสภาพแวดล้อมเหมือนกับใต้ทะเลลึกของโลก ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ใต้ทะเลลึกเป็นสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวแล้วเท่านั้นถึงจะสามารถอาศัยอยู่ได้ส่วนอาหารของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้ทะเลลึกคือสิ่งที่เรียกว่าหิมะทะเลที่ถูกเรียกว่าหิมะทะเลนะครับเพราะหิมะทะเลจะมาจากทะเลข้างบนขยายความก็คือแพลงก์ตอนที่ตายแล้วและไดอะตอมหรืออุจจาระและทรายที่รวมถึงฝุ่นอินทรีย์อื่นๆเกล็ดของหิมะทะเลอาจจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางหลายเซนติเมตรและมันใช้เวลาหลายสัปดาห์กว่าจะมาถึงก้นสมุทรหิมะทะเลเป็นสิ่งสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้ทะเลลึกซึ่งถือได้ว่าหิมะทะเลเป็นรากฐานสำคัญของระบบนิเวศใต้ทะเลลึกเป็นเพราะว่าแสงแดดไม่สามารถส่องถึงใต้ทะเลได้สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่จึงอาศัยหิมะทะเลเป็นพลังงานและความดันที่อยู่ใต้ทะเลจะเพิ่มขึ้นหนึ่งบรรยากาศทุกๆสิบเมตรทำให้สิ่งมีชีวิตใต้ทะเลต้องปรับตัวใหม่โดยเป็นการปรับตัวความดันในร่างกายให้เหมือนกับสภาพด้านนอกของมันไม่งั้นสิ่งมีชีวิตเหล่านี้จะถูกบดขยี้ด้วยแรงดันมหาศาลของใต้ทะเลลึก ส่วนอุณหภูมิที่อยู่ใต้ทะเลนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิอย่างฉับพลันโดยจะถูกแบ่งออกเป็นสองพื้นที่หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงระหว่างน้ำผิวดินกับน้ำในทะเลลึกโดยที่การเปลี่ยนแปลงจะขึ้นอยู่กับความลึกของทะเลซึ่งเขตที่มีแสงส่องถึงจะมีอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียสแต่เมื่อลึกลงไปประมาณ หนึ่งพัน เมตรอุณหภูมิจะอยู่ประมาณ ห้าถึงหก องศาเซลเซียสและเมื่อลงไปในความลึก สามถึงสี่พัน เมตรจะมีอุณหภูมิประมาณ ศูนย์ถึงสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิที่เกิดขึ้นเกิดจากการไม่โดนแสงแดดและการจมของมวลน้ำเย็นที่ละลายมาจากขั้วโลกทั้งสองขั้วและพื้นที่ที่สองเกิดจากการเปลี่ยนแปลงระหว่างน้ำมหาสมุทรกับปล่องน้ำร้อนใต้ทะเลโดยที่อุณหภูมิของน้ำในบริเวณปล่องน้ำร้อนจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย องศาเซลเซียสและพื้นที่ที่ห่างออกไปประมาณ สองถึงสาม เมตรจะมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสเท่านั้นพื้นที่ใต้ทะเลลึกส่วนใหญ่เราจะไม่เห็นพืชใต้น้ำเป็นเพราะว่าแสงไม่สามารถส่องถึงได้ทำให้ไม่มีการสังเคราะห์แสงแต่ขึ้นอยู่กับสถานที่และสภาพแวดล้อมยกเว้นใกล้กับปล่องน้ำร้อนใต้ทะเลโดยที่จะอาศัยพลังงานจากสิ่งที่เรียกว่าหิมะทะเล และการที่มนุษย์เราจะสำรวจทะเลลึกก็เป็นเรื่องที่ยากมากเนื่องจากมีแรงกดดันมหาศาลและการที่มนุษย์เราจะสำรวจได้จะมีอยู่สองวิธีนะครับการใช้เรือดำน้ำที่ควบคุมจากระยะไกล สอง การใช้เรือดำน้ำทนแรงดันสูงและมนุษย์เราไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับรายละเอียดของแรงดันเพราะการที่มนุษย์เราจะนำสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึกมาศึกษาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยากมากเมื่อเรานำสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ขึ้นมาแล้วพวกมันจะตัวระเบิดหรือสภาพร่างกายของพวกมันไม่เหมือนเดิมและความเค็มของทะเลลึกถือว่าเป็นเรื่องที่น่าทึ่งเพราะภายใต้ทะเลลึกนะครับความเค็มจะคงที่โดยจะมีค่าประมาณ สามสิบห้า ส่วนต่อ หนึ่งพัน ซึ่งถือว่ามีความต่างที่เล็กน้อย และเรื่องกายภาพของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึกจะมีความแปลกประหลาดอย่างมากเลยนะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นการเรืองแสง และมีปากใหญ่ มีฟันที่แหลมคม และโครงสร้างที่สามารถกินเหยื่อได้ โดยที่ไม่สนขนาดตัว ซึ่งรวมถึงมีตาที่ไวต่อแสง และมีช่องมองภาพที่สามารถเห็นเงาของเหยื่อได้แต่สิ่งมีชีวิตที่เป็นเหยื่อก็มีการปรับตัวเช่นกัน โดยทำให้ร่างกายลีบแบนและลดเงาด้วยการเรืองแสง หรืออวัยวะที่เรืองแสงได้ ที่จะอยู่ใต้ท้องของพวกมัน เพื่อทำให้นักล่าจากด้านล่างไม่สามารถมองเห็นพวกมันได้ และปลาทะเลลึกส่วนใหญ่จะมีผิวหนังที่เหมือนวุ้น ที่ส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยไกลโคซามิโนไกลแคน เพื่อมาแทนถุงลมพวกมัน หรือการใช้ก๊าซในการลอยตัว การที่มีผิวหนังแบบนี้นะครับ จะมีความหนาแน่นต่ำ และนอกจากนี้ก็ยังมีการค้นพบหมึกทะเล ที่เนื้อเยื่อของพวกมันมีเจลาติน ในตัวของพวกมันเต็มไปด้วยของเหลวที่สร้างขึ้นจากของเสีย โดยที่ของเหลวชนิดนั้นคือแอมมิโนคลอไรด์ซึ่งทำให้มีน้ำหนักเบากว่าน้ำโดยรอบ และสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีการเผาผลาญอาหารที่ช้า ส่วนใหญ่แล้วพวกมันจะชอบรอเหยื่อนะครับ เพราะพวกมันว่ายน้ำได้ช้า และเพื่อไม่ให้สูญเสียพลังงานมากจนเกินไป ส่วนการผสมพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึกการหาคู่นั้นเป็นไปได้ยาก จึงทำให้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีการปรับตัว โดยที่พวกมันสามารถแปลงเพศตัวเองได้ ในกรณีที่เจอเพศเดียวกัน ที่ใต้ทะเลลึกสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่จะเป็นดอกไม้ทะเล และเวิร์ม รวมถึงปลิงทะเล และกุ้ง ใต้ทะเลลึกในบางส่วนยังมีอุณหภูมิมากถึง สี่ร้อย องศาเซลเซียส จนทำให้นักวิทยาศาสตร์คิดว่ายากต่อการที่จะมีสิ่งมีชีวิต แต่กลับกลายเป็นว่าใต้ทะเลลึกนั้นมีปลาหลากหลายสายพันธุ์ ซึ่งทำให้เราพบว่ายังมีสิ่งมีชีวิตแปลกอีกมากมายที่ยังรอการค้นพบ เพราะใต้ทะเลลึกนั้นยังมีพื้นที่อีกมากมายที่รอการสำรวจจากมนุษย์เรา สำหรับโลกใต้ทะเลลึกก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าข้อมูลผมผิดพลาดตรงไหนนะครับ เพื่อนๆเพิ่มเติมได้เลยนะ และเราค่อยเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ